ทางรายการ Pet Lover by Jerhigh อยากให้จิ๊บเขียนสคริปต์
เหมือนกับว่าเราได้มาร่วมทำบุญด้วยกันน้องหมาน้องแมวก็มีความสุขคนก็มีความสุข
ถ้าเราจะควบคุมประชากรสำหรับหมาจรจัดแมวจรจัดเราต้องเริ่มทำตั้งแต่ก่อนที่เขาจะมีประจำเดือน เขาชื่อน้องแอนนะคะบุคลิกค่อนข้างจะเรียบร้อยจิ้มลิ้มน่ารัก
มีวีรกรรมไหมอะอยากรู้อะ
เยอะมาก
ยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย ป้าขาจิ๊บจะมาถามเกี่ยวกับเรื่องน้องหมา
ชอบขึ้นไปเรียนพร้อมกับนิสิต
มันเลคเชอร์ด้วยกันเลย
มันก็เห็นที่หนังเลยอ่ะ
จะเปิดเผยใจ ออกไป ให้ใครได้รู้